และนี่ก็คือเส้นทางการเก็บเม็ดของโตโร่ EP ที่ 1 ตาแรกหลังจาก re-rank สดๆ ร้อนๆเลย เริ่มมาเราก็จะมาแท็กกลางก่อน ฝั่งตรงข้าม draft มาแปลกๆ เป็น mage เป็นนาตาย่าแล้วก็ support ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแอสเซนกาที่เพิ่งปรับมาใหม่ หลังจากช่วย mage เคลียร์กลางเสร็จเราก็ขึ้นมาเติมบนครับ ต่อตอดแอสเซนกาไปก่อนแอสเซนกาพอเป็น roam เรา roam ฝั่งตรงข้ามก็จะตัวบางแล้ว carry ก็จะไม่ค่อยมีตัวรับแต่จังหวะนี้แอสเซนกายกโดน แล้วนาตาย่าขึ้นมาเติมข้างบน ส่วนทูเลนเราก็ยังตามมา ถ้าดูใน minimap เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะมี 3 แต่ฝั่งเราจะมี 4 คนถ้ารวมอ้อยด้วย ฝั่งเราก็จะค่อนข้างได้เปรียบ และจังหวะนี้แอสเซนกาใช้ passive ใหม่ของตัวเองที่สามารถ skill หนึ่งแช่แข็งตัวเองได้ แต่เมื่อกี้ flick ทำไมครับ สงสัย อาจจะเกิดความกลัวในจิตใจขึ้น แล้วจังหวะนี้ไวโอโดนเทลเปิดแล้วจังหวะเข้าไป execute แอสเซนกาได้แล้วเทล flick จังหวะนี้ทูเลน Thunderbird โอ้ fight นี้คุ้มสุดๆครับ สามารถแลกฝั่งตรงข้ามไป 2 ตัว ขอแอคเล็กน้อย ตึงพอไหมพี่พรี่ หลังจาก kill ฝั่งตรงข้ามได้ก็มาตี dark ครับ มีนาตายา skill ต่อๆอยู่ แล้วอ้าวเคนโผล่มั่วอย่างนี้ก็โดนฆ่าตายเก็บไปโดยไวโอเลตครับ carry แล้วก็ลงไปรีกลับมาแล้วกำลังเคลียร์ creep อยู่ แล้วพุ่งไป skill 1 skill 2ต่อ และเอเซนกาผลักมั่วอย่างนี้ก็หวานแล้วสิฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมี 2 ตัว ผมก็คิดแล้วก็กระโดดเข้าไปย่ำกระหม่อมแอเซนกาและแอเซนกาโดนยกบินขึ้นฟ้า แล้วก็ execute ไม่ต้องสามารถเก็บแอเซนกาไปได้อย่างง่ายได้ ดูเหมือนว่าการปรับมาใหม่จะไม่ได้สามารถช่วยอะไรให้เขาโหดขึ้นได้เลยสักนิดเดียว ก็พี่เล่นมาเล่น roam อ่ะจะให้โหดยังไง แล้วตอนนี้ทีมเรากำลังหวังจะเอาป้อมบนครับ อ้อยก็มาดักอยู่ skill ต่อเทลไป แล้วอ้อยเข้าจังหวะนี้เข้าไป ulti แอเซนกาเกือบตายเทลก็เกือบตาย แล้วโอ้โหไวโอ ulti เข้าไปใส่แอเซนกาครับ จังหวะนี้อ้อยเกือบตายผมก็ฮิวให้ ทีนี้ทีมเราก็จะเอาทั้งป้อมบนทั้งมังกร แต่ดูเหมือนนาตายาจะเดินมั่วแล้ว ผมทำยังไงอ้าวปล่อยไปนี่หว่า โอเคครับ เราเหมือนจะได้ป้อมบนแล้ว แล้วก็ได้มังกรด้วย ถือว่าตอนนี้ทีมเราเกมนำทั้งป้อมทั้ง object แล้วก็สกอร์รวม ดีสุดๆ แล้วก็ลัดมังกรป่ามาได้แอคเล็กน้อย พอได้บนเสร็จ อนาคตโตโร่เม็ดส้มก็ลงมาช่วยคุณดาบถือ creep เล่นเลียวมะ มี offlane เป็นอเลนกับเคนที่ยืนอยู่ แล้วเคนหายตัวไปแล้วอเลน warp อย่างนี้ <coughs> ต้องโดนหรือเปล่า แล้วอเลนเข้าไปเปิดเลียวมะอย่างนี้ก็เคนก็โผล่ตัวมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะมีเยอะกว่า แล้วดาบถือ creep เป็นยังไงสาบโอ้โห execute ไม่โดนโคตรจะไม่เท่เลย แต่ดูเหมือนว่าเราจะได้เยอะแล้วโอ้โห อ้อยโหนเข้าไปไม่ถึงเคน เคนรอดเฉยแต่กลายเป็นแอสเซนกามาตายหาแทนแหมทีมเรานี่มันโหดจริง ๆ ถือว่าเก็บไปได้สกอร์รวมทั้งทีมกลายเป็น 10-2 ไปแล้วอ๋อ11 นี่หว่า แล้วก็ตอนนี้ผมยังไม่ตายเลยสกอร์ 5 ถือว่าไปได้ดีครับ แล้วทีมเราโหดจัดมาเอาป้อมกลางต่อ แล้ว carry เราอยู่บน ผมสวมรอยเป็น carry ตี ตี ตีป้อมไป ตีจนแตกแล้ว แล้วจังหวะนี้ creep เข้ากลางต่อแต่ดูเหมือนเลนบนจะมีเรื่อง อ้อยเข้าไปล้วงเทลตายคาป้อมเลย ยังไม่ต้องถึงมือผม แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมเรากำลังจะตี Dark Slayer อยู่ carry กับ mage ช่วยตีแล้วก็อ้อยมาเก็บ object ไปได้ครับ ส่วนเลนล่างเหมือนจะมีเรื่องอีกแล้วเรียวมะสามารถเก็บอันเลนไปได้ ตอนนี้เกมเรานำอย่างต่อเนื่องครับ 14-2 เข้าไปแล้ว แล้วป้อมกลางก็น่าจะแตกแล้วครับ creep เข้าแล้วแต่ไม่มีใครตี ผมก็สวมวิญญาณ carry โทโร่มาตีป้อม ตีเข้าไป ถึงจะตีเบาแต่ก็ตี แล้วเทลเคลียร์ creep แข่งกับผมตีป้อม ดูเหมือนว่าผมจะตีชนะ แล้วก็เข้าไปล้วงเทลต่อ จะเป็นการ solo queue หรือไม่ ตีแล้ว ulti มาพอดีก็กระโดดย่ำกระหม่อม แล้ว Thunderbird โอเค ผมสามารถล้านมาได้ สกอร์เกมรวมเป็น 17-2 แล้วทีมเราโคตรตึง แล้วตอนนี้เราตี Dark เสร็จ creep มันม่วงดูเหมือนจะเข้า barrack ทั้งเลนล่างและเลนกลางแต่เลนล่างนัตยาเคลียร์ไปได้ เลนกลางก็เคลียร์ไปหมดแล้ว กลายเป็นว่าเราปล่อย Dark บน แล้วก็ดูเหมือนว่าป้อมบนก็จะแตกเหมือนกัน ตอนนี้เหลือแค่ barrack 3ป้อมสุดท้ายแล้ว มาดูกันว่าเราจะชนะได้ไหมซึ่งชนะแน่นอน ตอนนี้ก็พุ่งตอดๆไปเล็กน้อย อันเลนก็เจ็บๆไป แล้วตรงกลางนี้ทีมเราอยู่ 4 คน มีเลียวมะอยู่เลนล่างอีกหนึ่งแล้วเหมือนจะมี fight อันเลนเข้ามาทุบแต่ผมเคลียร์ creep ไปก่อนแล้วอันดูเหมือนอันเลนจะมั่วแล้วก็โดน Thunderbird ตายไป แล้วอ้อยโหนเข้าเทลโอเค เทลกับนาตาย่า flick แล้วอ้อยเหมือนจะเข้าต่อ ส่วนพี่เลียวมะก็ดูเหมือนจะโดนป้อมยิง เอาแล้วโดนป้อมยิงอีกแล้วก็โอ้โห ตาย เรียบร้อย เข้าไปมั่วตาย แต่ว่าเราได้ barrack เลนล่างมาแล้ว เหมือนจะจบได้แต่ว่าก็มีเคนมากันป้อมเอาไว้แต่เคนก็เหมือนจะไปโดนทูเลน แล้วเคนตายไหม ไม่ตาย ผม execute วืดไปหน่อยก็ช่างมัน แล้วดูเหมือนว่าแอเซนกาเราสกอร์จะ 0-5-0 แล้วก็ AFK ไปแล้ว แล้วตอนนี้ creep เข้าบ้านแต่ YO อยู่ตั้งนู่นก็เลยยังไม่จบ แล้วผมก็มาเคลียร์กลางรอ แล้วทีมก็ติ๊กบอกให้ตี Dark ครับ ก็มาโซน Dark ก่อน แล้วก็ตรงกลางก็เหมือนจะมี fight แล้วก็เรียวมะยิกยิกเก็บอันเลนไปได้ แต่เหมือนไวโอจะลาดแฮะ ตอนนี้ barrack เลนล่างแตกไปแล้วหนึ่งเหลือ barrack เลนบนกับเลนกลางแล้วทีมเราก็ตี Dark ได้ไปอย่างง่ายได้เป็น อ้อยเก็บไปได้แล้ว อ้อยจะปล่อยเลนไหน ปล่อยกลางครับ ดันจบบ้านแบบยาวๆ ดูเหมือนจะมีเคนไปทำเลนบน แต่ก็ไม่น่าจะสำเร็จ แล้วก็จังหวะนี้กด ulti ไม่ติดจังหวะแรกแต่อ้อยไป เข้าสวยแล้วก็ผมสามารถ execute ลัดมาได้แล้วอ้อยเข้าต่อ นาตาย่าตายไหมอานาตาย่าตายเรียบร้อยดูเหมือนจะได้บาแลกกลางด้วย แล้วก็น่าจะจบบ้านได้แล้ว แล้วอันเลนเข้ามามั่วอย่างไว้ก็ execute แล้วก็คีฟก็ตีจบบ้านกับอ้อย ชนะแบบ easy แล้วมาดูกันว่าผมจะได้โอ้ไม่ MVP เป็นดาบถือคลิป MVP และผมได้แค่คะแนน 9.8 เท่านั้น และนี่ก็คือเส้นทางการเก็บเม็ดของโตโร่ EP 1 เกมแรกของวันแรกของการ re-rank และถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่มีคนตึงเกินไป วันจันทร์นี้ผมก็จะติดโตโร่เม็ดเขียวเป็นตัวแรกแล้ว และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บาย